สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตือนพิธาอย่าเพิ่งประมาท สมชัยอดีตกกต เผยปัจจุบันมีธุรกิจการเลือกตั้ง เตือนพิธาเรื่องถือหุ้นสื่อ อย่าเพิ่งประมาท เคยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างหนัก แฮชแท็ก กกตมีไว้ทำไม จากการเลือกตั้งล่วงหน้า ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด เลยขอเชิญอดีตกกตอย่าง คุณสมชัย ศรีสุทธิยากร มาตอบเคลียร์ชัดถึงประเด็นที่ประชาชนสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบการเลือกตั้งเกือบ หกพัน ล้าน การจ่าหน้าซองผิด แถมอดีตและปัจจุบันยังมีการโกงเลือกตั้งจริงไหม พร้อมในรายการเจ้าตัวยังบอกพิธาว่าอย่าประมาทจากเรื่องของหุ้นสื่อไม่ควรวางใจเกินไป แฟนๆสามารถรับชมย้อนหลังเต็มๆได้ทาง YouTube ช่อง แปด เท่านั้น ทำไมการเลือกตั้งในบ้านเรามีกติกาการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาโดยเฉพาะจำนวนของบัตร คือมันเป็นตามรัฐธรรมนูญนะ คือก่อนหน้านี้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ บัตรเลือกตั้งสองใบ แล้วเราจะคุ้นเคยกับคำว่าใบหนึ่งเลือกคนที่รัก อีกใบเลือกพรรคที่ชอบ ก็คุ้นมาตลอด แต่พอปี หกสิบ อาจารย์มีชัยกรรมการร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่เอาแล้วระบบแบบนี้มันคะแนนตกน้ำ ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นแบบบัตรใบเดียว เลือกทั้งคนทั้งพรรคในบัตรเดียว พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็เกิดปัญหาว่าพรรครัฐบาลสงสัยตัวเองว่าจะเป็นพรรคใหญ่ เดี๋ยวกลายเป็นว่าถ้าใช้กติกานี้เดี๋ยวจะตกที่นั่งเดียวกับพรรคเพื่อไทยตอนปี หกสิบสอง คือไม่มีบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว ก็เลยเปลี่ยนกติกาใหม่เป็นบัตรสองใบอีก คือเปลี่ยนกลับไปกลับมาเหมือนกับประเทศไทยเป็นเครื่องทดลองว่าใช้แบบนี้ไม่ได้ผล เพราะตัวเองไม่ได้เปรียบ ก็ใช้แบบนี้ พอใช้แบบนี้ตัวเองก็ได้เปรียบแล้ว ถึงเวลาแล้วกลัวว่าตัวเองจะเสียเปรียบอีก ก็เปลี่ยนกลับมาใช้บัตรสองใบ แล้วเป็นไงคราวนี้ จะกี่ใบไม่สนใจประชาชน จัดการหมดเลยครับ หนึ่งใบสองใบไม่สนใจแล้ว ประชาชนรู้วิธีการคิด รู้วิธีการเลือก ดูผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นครับ เดี๋ยวเห็นนะคะ ที่คุณสมชัยออกมาโพสต์แรง การออกแบบเลือกตั้งที่เฮงซวย กรณีจ่าหน้าซองบัตรเลือกตั้งผิด มาจากการออกแบบการเลือกตั้งที่ผิดพลาด และหละหลวม เดียนว่าเที่ยวนี้คอมเมนต์แรงไม่ไว้หน้ากกตเลยนะคะ คือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ประชาชนอึดอัดหลายต่อหลายเรื่อง ตั้งแต่เรื่องของการพิมพ์บัตรแทนที่ส่วนในบัตร บัตรสองใบไม่เป็นไรหรอก บัตรใบหนึ่งก็เขต บัตรอีกใบเป็นบัญชีรายชื่อ บัตรบัญชีรายชื่อไม่เป็นปัญหา เข้าไปก็ไม่งง เพราะมีชื่อพรรค มีโลโก้พรรคชัดเจน แต่บัตรเขตเนี่ยเขาใช้เป็นบัตรโหล พิมพ์เหมือนกันทั้งประเทศ และตอนแรกบอกง่ายสะดวก ส่งได้ง่ายไม่หลงเป็นต้น แล้วพอเกิดปัญหาว่าจะหน้าซองกันที่เลือกตั้งล่วงหน้า จะหน้าซองกันไม่ชัดเจน จะผิดจะไปดูว่าของเขตไหน ก็ไปดูไม่ได้แล้ว เพราะอะไร เปิดออกมามันก็บัตรเหมือนกัน หรือส่งไปผิดที่ ถ้าหากเปิดออกมานับคะแนน มันก็กลายเป็นที่ใหม่ของเขาไปอย่างนี้ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วเรื่องของการกำหนดวันและสถานที่การลงคะแนน ก็กำหนดกันน้อยเกินไป เดียนว่ามันดูกระชั้นชิดไปไหมคะ วันเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมครับ คือ เดิมมันมีสองวัน แล้วกกต.ไปลดเหลือวันเดียว อันนั้นไม่ทราบเหตุผล อาจจะต้องการให้กระชับมากขึ้น แต่จริงๆแล้วหลักการที่ดีคือจะต้องมีวันเวลาที่เพียงพอ ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ได้โดยไม่อึดอัดเกินไป ไม่หนาแน่นเกินไป ญี่ปุ่นเขาให้เจ็ดวันเต็มๆเลย ไปวันไหนก็ได้ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ของเราบางหน่วยวันละตั้งหลายหมื่นคน แดดก็ร้อน เป็นลมกัน ถึงขนาดนั้น อันนี้ดูแล้วก็ยังต้องปรับปรุง กกต.ใครเป็นคนเลือกมาคะ ประชาชนมีสิทธิ์เลือกไหม หรือว่ามีผู้ใหญ่จิ้มมาว่าคนนั้นคนนี้คะ คือ หนึ่ง ต้องมีคุณสมบัติก่อน เป็นคุณสมบัติระดับมหาเทพเลย ประเภทว่าเป็นธรรมดาไม่ได้ นั่นแสดงว่าคุณสมชัยก็ระดับมหาเทพ ไม่ใช่ไม่ใช่ เพิ่งมากำหนดในยุคนี้ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เช่น เป็นอธิบดีก็ต้องเป็น ห้า ปีติดต่อกัน หรือหากเป็นศาสตราจารย์ต้อง ห้า ปี ทำงาน เอ็น จี โอ ต้อง ยี่สิบ ปีเป็นต้นครับ สเปคสูงมากเลย และมาผ่านกรรมการสรรหาจะคัดเลือกกันเสร็จแล้วก็จะไปขอมติจากวุฒิสภาให้รับรองนะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้ผมเคยวิจารณ์ศาสตราจารย์ ห้า ปี หายากนะ ด้านรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ต่างๆ บางทีหายากมาก ไปไปมามาได้ศาสตราจารย์อะไรรู้ไหม ได้ศาสตราจารย์ด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นกกต.อธิบดีอยู่ ห้า ปี คนที่อยู่ ห้า ปีได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แล้วตอนนี้ได้กรมชลประทานก็เชี่ยวชาญเรื่องการเลือกตั้งหมดเลย หัวเราะ ผมยังแซวเล่นเลยว่าต่อไปอาจจะได้ศาสตราจารย์ด้านหินด้านแมลง ด้านพืชพันธุ์ เลือกตั้งมันมีโอกาสโกงได้ไหม คิดนานเลย ถามว่ามีโอกาสไหม หากไม่ตรงไปตรงมา ก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนเป็นไปได้ สับเปลี่ยนซองต่างๆ แต่เราก็ต้องเชื่อมั่น ถ้าผิดแล้วโดนคดีอาญานะ คุณสมชัยว่าคุ้มกับงบประมาณ และเงินที่จ่ายไหมคะ ได้ข่าวว่าเกือบ หกพัน ล้านบาท คือการเลือกตั้งมันก็ต้องมีการลงทุน มีค่าใช้จ่าย เพียงแค่ว่ามีต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้ว ใช้จ่ายในรายการที่เราคิดว่าเราอยากให้เขาทำ แต่เขาไม่ทำ หรือไอ้นี่ไม่เห็นต้องทำเลย ทำทำไม มันก็จะเกิดปัญหาของการที่บอกว่ามันคุ้มไม่คุ้ม ยกตัวอย่างเช่น บอกระบบรายงานอย่างไม่เป็นทางการเรียลไทม์ที่เขาขอกันแค่สิบล้านบาทไม่ทำแต่ผู้ตรวจสอบการเลือกตั้งซึ่งก็ไม่รู้ใครเขตหนึ่งมี ห้าถึงหก คนแล้วไม่รู้ไปสุ่มอยู่ตรงไหนไม่รู้นะแล้วมาบอกว่าคอยติดตามข่าวคราวว่ามีการทุจริตที่ไหนอย่างไรแล้วทุกวันก็รายงานผลว่าไม่มีไม่มีปกติปกติใช้เงินไป สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทแต่อุปกรณ์ร้อยล้านไม่เอาสิบล้านไม่เอาหัวเราะ งบเป็นพันๆล้านบาทแต่เดียนไปที่หน่วยเห็นเป็นลังกระดาษบ้างตะกร้าใส่เสื้อผ้าเข่งต่างๆเอามาใส่เอกสารอุปกรณ์ต่างๆในการเลือกตั้งเขาเอามาเมาส์กันหมดในโซเชียลมันคืออะไรอุปกรณ์มันควรให้ดูดีกว่านี้เรียนตามตรงนะเวลาใช้เข่งใช้อะไรรู้สึกเดียนว่าเดียนไม่เรียกอุปกรณ์นะคะเดียนเรียกว่าขยะรีไซเคิลเอามาใส่ซองให้พวกเดียนเลือกตั้งกันมันเป็นเรื่องของแต่ละเขตกกต.จังหวัดแต่ละที่ว่าเขาจะมีของอะไรแล้วเขาจะจัดซื้อของอะไรเพิ่มเติมขึ้นมายกตัวอย่างหีบบัตรเลือกตั้ง มันมีตั้งสามรุ่นนะรุ่นที่หนึ่งเป็นรุ่นหีบเหล็กหนามากเลยสองหีบกระดาษและสามรุ่นผมหีบพลาสติกถามว่าหีบเหล็กไม่ดีอย่างไรหนักขนย้ายลำบากหีบกระดาษไม่ดีอย่างไรมันอาจจะเปียกฝนก็ยุ่ยหมดโกงได้กรีดได้แล้วหีบพลาสติก ถ้าไม่ทุ่มแตกก็ดีที่สุด อันนี้ก็คือสามแบบอันนี้กกต.แต่ละจังหวัดอาจจะมีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นบางทีใช้หีบเหล็กหีบกระดาษหรือหีบพลาสติกส่วนอุปกรณ์ในการขนของก็แล้วแต่ความเหมาะสมว่าคุณมีงบเท่านี้คุณจะใช้อุปกรณ์อะไรจังหวัดก็จะเป็นคนจ้าง ก่อนเลือกตั้งเดียนเห็นมี แฮชแท็ก กกต.มีไว้ทำไมติดเทรนด์แล้วคนก็ไปลงชื่อเป็นล้านกว่า ไม่เอาจะขับกกต.มันเกิดเรื่องแบบนี้ในเมืองไทยได้อย่างไรคะกกต.มีไว้ทำไมก็คือมีไว้จัดการเลือกตั้งจัดให้สุจริตและเที่ยงธรรมมีผลการเลือกตั้งเป็นที่พึงพอใจของคนทั้งประเทศตอนนี้ที่ติด แฮชแท็ก กกต.มีไว้ทำไมก็อาจจะไม่ตรงใจของประชาชนตอนนี้ที่ลงชื่อถอดถอนเป็นล้านคนก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานิดนึงบังเอิญจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เลือกตั้งนอกเขตแล้วก็วุ่นวายพอสมควรคนก็เลยอารมณ์ขึ้นมา ตอนที่อารมณ์ขึ้นมันก็มีฐานเดิมอยู่แล้วที่เขาเซ็นชื่อกันมาก่อน แปดแสนกว่าคนก็เลยไปเซ็นชื่อเพิ่มขึ้นกลายเป็นล้านกว่าก็เป็นแสนคนที่ไม่พอใจเกิดขึ้นการลงชื่อดังกล่าวมีผลอะไรไหมตอบเลยว่าไม่มีเพราะว่าไปลงชื่อในเว็บไซต์ที่ชื่อ change dot org ซึ่งเป็นการแสดงความคิดเห็นในฐานะพลเรือนประชาชนว่ามีความรู้สึกชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจเป็นการส่งสัญญาณครับ ถ้าอย่างนี้ประชาชนเขามีสิทธิ์ร้องเรียน หรือมีสิทธิ์ไปส่งสัญญาณแบบนี้ได้ไหมคะ กฎหมายมีระบุไหมคะว่าประชาชนมีสิทธิ์แบบนี้ได้ ตรงนี้มันไม่มีผลในทางกฎหมาย ลงชื่อลงได้ ถ้าจะมีผลในทางกฎหมาย ต้องแก้รัฐธรรมนูญกลับมา สมัยก่อนเขามีการเข้าชื่อกันได้นะ สองหมื่น ชื่อ ประชาชนไม่พอใจ กกต.คนไหนก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็เอาชื่อไปยื่นกับวุฒิสภา ให้วุฒิสภาเป็นฝ่ายถอดถอน แต่ตอนนี้กฎหมายใหม่ในรัฐธรรมนูญใหม่ไม่มี ถามว่าตอนนี้มีช่องทางอื่นๆไหม ก็พอมีอยู่ แอบบอกให้ดังนี้ครับ ไปร้องต่อปปช.เป็นการประพฤติไม่ชอบ หรืออาจจะไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถก็แล้วแต่ ปชช.หรืออีกทางหนึ่งแจ้งความที่โรงพัก ถามจริงๆเมืองไทยมีการโกงเลือกตั้งจริงไหมในอดีต ถ้าย้อนกลับไป สามสิบถึงสี่สิบ ปีโกงสะบัดเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ตราบใดก็ตาม ถ้าการเลือกตั้งมันคือหนทาง การเข้าสู่อำนาจ เขาก็จะหาวิธีการโกงในทุกๆอย่าง อย่างการเลือกตั้งคราวนี้ก็ได้คราวนี้ เขาบอกว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าในภาคอีสานบางจังหวัด คุณยายคุณย่าอายุมากแล้ว ทำไมวันเลือกตั้งจริง เดินไปเก้า สองเก้า ก็เลือกได้แล้ว แต่ไปเลือกตั้งล่วงหน้า นั่งรถกระบะ สิบยี่สิบ กิโลจากจังหวัด หรืออีกเขตหนึ่งไปเลือกตั้งล่วงหน้าอีกเขตหนึ่ง มาทีเป็นร้อยเป็นพันคน มันก็คือการทุจริตการเลือกตั้งอีกแบบหนึ่ง คือการซื้อเสียงโดยใช้วิธีการเลือกตั้งนอกเขต เขาลือกันว่าคุณพิธาอาจจะไม่รอดนะคะ จากหุ้น ไอทีวี เดียนกว่าว่าเขาจะไม่รอดเหมือนคุณธนาธรไหมคะ ถามในมุมกฎหมายใช่ไหม คือถ้าผมวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมานะ ผมใช้คำว่าคุณพิธาวางใจเกินไป คืออาจจะประมาทวางใจเกินไป ซึ่งจริงๆแล้ว เวลาคนที่เขามีอำนาจในการพิจารณาในมุมของกฎหมาย บางครั้งเขาก็อาจไม่ดูเหตุและผลเท่าไหร่ เขาอาจจะดูในมุมผิดก็ผิด ทำนองแบบนี้ แล้วเรื่องของคุณพิธาคล้ายของคุณธนาธรมากเลย เพราะสื่อดังกล่าวเลิกทำแล้วใช่ไหม ของคุณธนาธรเลิกไปปีกว่า อันนี้อาจจะเลิกไปสิบกว่าปีแล้วเป็นต้น แต่ยังคงสถานะการถือหุ้นไหม ยังคงสถานะอยู่ ถ้าให้ผมตอบ ผมว่าน่าเป็นห่วงแล้วกัน อย่าประมาทเรื่องนี้ แฟนๆ สามารถติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง แปด เท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ